รูปแบบกราฟ Cup and handle ที่ทุกคนเคยได้ยินกันเนี่ย ที่เขาบอกว่าดูง่ายๆดูแบบเป็นรูปถ้วยแล้วก็มีหูจับเนี่ย มันมันดูง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ แล้วมันดูยังไงนะครับ ต้องดูอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมจะมาอธิบายให้ฟังนะครับ สวัสดีครับ ผมเฟื่อง Investorsoul นะครับ วันนี้เนี่ยจะมีทิปเล็กๆ ง่ายๆสำหรับคนที่เพิ่งเริ่มดูกราฟเป็นนะครับ หรืออาจจะดูไม่เป็นเลยก็ได้ <laughs> ก็สามารถดูได้จาก criteria ที่ผมตั้งไว้ตรงนี้ได้นะครับสำหรับการดูรูปแบบ cup and handle เนาะรูปแบบ cup and handle เนี่ยก็ตามชื่อเลยครับ ก็คือรูปแบบที่เป็นตัว U และทีเนี้ยมันก็จะมีหูจับที่เป็น handle ใช่ไหมครับ อยู่ทางขวามือของรูปตัว U นะครับ ทีนี้ถามว่าทำไมมันถึงเกิดรูปแบบนั้นขึ้นมานะครับ มันเกิดจากการที่ว่าอ่ะสมมติอันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ สมมุติว่านาย A เนี่ยซื้อหุ้นที่ตรงนี้ เสร็จปุ๊บ แล้วเขาพอซื้อเสร็จเขาขาดทุนเลย แต่เขาเลือกที่จะไม่ขายไม่ขายหุ้น เพราะว่าเขามองว่าเฮ้ยมันมันลงไปนิดเดียวไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็กลับขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ยแต่พอมันลงไปถึง ยี่สิบห้า หรือ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเขาก็รู้สึกว่าหรือว่าเราคิดผิดว่ะ <laughs> ใช่ไหมมันจะมีความคิดนี้ที่แบบเออพอซื้อแล้วขาดทุนไปเยอะๆพอสมควรเนี่ยเราจะคิดว่าเอ้ยมันจะตกลงไปอีกหรือเปล่า หรือว่าทำยังไงดี เดี๋ยวพอมันกลับมาที่เดิมแล้วเราจะขายถ้าเอ่อพอกลับมาที่เดิมแล้วเราจะขายเท่าทุนแล้วกัน จะได้ไม่ต้องขาดทุนนะครับ มันมีคนคิดแบบนี้เยอะมากๆ ทีนี้พอมันตกลงมาปุ๊บถึงจุดจุดหนึ่งแล้วมันก็ไซด์เวย์ออกข้างใช่ไหม มันก็จะมีกลุ่มนาย B นะครับนาย B ที่ซื้อตรงช่วงช่วงเนี้ย แล้วก็พอราคามันขึ้นมาเนี่ย ถึงจุดเดิมที่นาย A เคยซื้อนะครับ อ่ะนึกออกไหมพอมันวิ่งพอราคาเนี่ยมันกลับมาวิ่งถึงจุดเดิมที่นาย A เคยซื้อเนี่ยนาย A ก็จะรู้สึกว่า เออ มันถึงเวลาแล้วล่ะ ที่จะต้องขายให้มันออกมาเท่าทุน เพราะว่าเราเคยขาดทุนถูกป่ะแบบขาดทุน สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็กลับมาเท่าทุนอ่ะ มันก็โอ้โหเหมือนสวรรค์แบบให้ประทานพรมา เราก็ขายทิ้งนะครับนาย A ขายทิ้ง <laughs> แล้วเสร็จแล้วมันก็เลยกลายเป็นเอ่อช่วงการทิ้งของราคาช่วงช่วงนี้นะครับ นี่เห็นไหม แล้วแรงขายอีกแรงหนึ่งก็คือนาย B ที่ทำกำไรไปแล้วนะครับนาย B เนี่ยทำกำไรไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน พอมันแบบเออถึงจุดหนึ่งละขายเหมือนกันอ่ะเนี่ยมันก็เลยมีเกิดแรงขายจากทั้งนาย A นะครับ แล้วก็นาย B เลยเป็นรูปแบบของ handle ตรงนี้ข้างๆอ่ะเห็นไหมเนี่ยครับ วาดให้ดูแบบง่ายๆ นี่อ่ะอันนี้นะครับตัว U ใช่ไหมแล้วก็ handle ข้างๆตรงนี้ วิธีการดู cup and handle นะครับ ผมจะดูอยู่ประมาณสัก สี่ถึงห้า อย่างอ่ะไม่ไม่เยอะนะ แบบ criteria ที่จะดูก็คือ หนึ่งเนี่ย รูปแบบ cup จะต้องอยู่ที่อย่างต่ำประมาณเจ็ด week นะครับอ่ะเจ็ด week ของผมหมายถึงว่าจากจุดตรงเนี้ยจุดที่มันเริ่มทิ้งลงมาเนี่ย ไปจนถึงจุดที่มันกลับขึ้นมาครับ ก่อนที่จะเป็น handle เนี่ย มันต้องอยู่ที่ประมาณเจ็ด week อ่ะอันนี้อยู่ที่ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ด วันทำการนะครับ ก็ประมาณหาร ห้า ได้ประมาณ เก้า ประมาณ เก้า week นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น cup and handle ใช่ไหม เสร็จแล้วอันนี้เป็นอันอันนี้เป็นข้อที่หนึ่งนะ ข้อที่สองก็คือ ตรงก้นถ้วยเนี่ย ตรงก้นตัว U เนี่ย ควรจะมี volume การซื้อขายที่น้อยนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเรามีตรงก้นถ้วยเนี่ย มีการซื้อขายที่น้อย มันจะทำให้มีแรงรับเข้ามาพอสมควร สมมุติว่าถ้ามันตกลงมาจนถึงจุดก้นถ้วยเนี่ย มันจะมีโอกาสที่จะเด้งกลับขึ้นมาได้ง่ายกว่านะครับ มากกว่าการที่แบบโห volume ซื้อขายสูงแล้วราคาสวิงมากเลยอะไรเงี้ย อย่างเงี้ยถือว่ามีการบีบตัวนะครับ แล้วก็ volume การซื้อขายที่ต่ำถือว่าเป็นก้นถ้วยที่ที่ดีที่สวยนะครับ ข้อที่สามก็คือตรง handle นะครับ handle ตรงนี้ handle เนี่ยควรจะนับจากบนสุดจนถึงตรงสะบัดต่ำสุดเนี่ย ผมให้ประมาณไม่เกินสัก สิบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมว่าถือว่าเยอะแล้วนะ แต่บางทีมันก็มี สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ยผมจะให้อยู่ที่ แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ วิธีการวิธีการดูนะครับ เราก็จะวัดจากบนสุดใช่ไหมเนี่ย บนสุดตรงนี้นะ แล้วก็ลากมาถึงตรงนี้นะครับ อ่ะ เนี่ยมันก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ก็ถือว่าโอเคนะครับ อยู่ในเกณฑ์นะครับ เนี่ย จากตรงนี้ลงมาถึงตรงนี้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เสร็จแล้วมันกลับขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็บีบตัวอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับ volume ที่น้อยลงกว่าเดิม อ่ะ การที่ volume น้อยตรงช่วง handle เนี่ย ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เพราะว่าการเกิด handle เนี่ย มันคือการที่เราสะบัด supply ออกไปนะครับ อ่ะ มันคือเรื่องของ supply กับ demand เนาะ พอมันเกิด มันเกิด handle ตรงนี้ปุ๊บ มันก็คือการที่สลัดคนที่ถือตรงนี้ แรงขายตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็แรงขายตรงนี้ออกไป แล้วก็ค่อยๆสะบัดออกไปเรื่อยๆ ออกไปเรื่อยๆ จน supply ตรงนี้มันน้อยมากๆแล้ว มีคนซื้อขายน้อยมากๆ มันทำให้เวลาที่มี demand หรือว่าการซื้อแรงซื้อเข้ามาสูงเนี่ย อย่างเนี่ยแท่งเขียวใหญ่ๆเนี่ยเข้ามามันจะทำให้ราคาเนี่ยมัน explode ได้แรงนะครับ หรือว่าวิ่งได้แรงมากกว่า แรงซื้อขายน้อยมากเลยตรงเนี้ย แล้วมันก็มี volume การซื้อที่ใหญ่เข้ามา ปึ้ง ตรงนี้วิ่ง วิ่ง อ่ะ เห็นไหม พอ volume ซื้อใหญ่เนี่ย มันก็จะทำให้ราคาวิ่งขึ้นได้เร็วกว่านะครับ ก็ประมาณนี้ สี่ อย่างใช่ไหม เมื่อกี้ผมพูด สี่ อย่างเนาะ ก็คือหนึ่งเนี่ยไอตัว cup จะต้องมีการทำฐานอยู่ที่ประมาณ เจ็ด week นะครับ แล้วก็สองก็คือฐานราคาตรงตัว U เนี่ย ควรจะมี volume การซื้อขายที่น้อย และราคาเนี่ยสวิงอยู่ที่ไม่ไม่มากอ่ะ ก็คือแบบไม่ได้แบบโหสวิงกว้างนะครับ ก็สวิงแคบๆ แล้วก็การแรงซื้อขายน้อยนะครับ อย่างที่สามก็คือตรง handle นะครับ ควรจะสลัดอยู่ที่ไม่เกิน แปดถึงสิบสองเปอร์เซ็นต์ และก็อย่างที่สามก็คือตรง handle เหมือนกัน จะต้องมี volume การซื้อขายที่น้อยกว่า average อย่างเงี้ยเห็นไหมมันมีเส้น average อยู่ใช่ไหมเนี่ยแรงซื้อขายเนี่ยมันน้อยกว่า average มานี้นะครับสี่อย่าง และเมื่อราคาเนี่ยมันเริ่มมีแรงซื้อเข้ามา มี volume การซื้อเข้ามาแบบรุนแรงนะครับ ตรงนั้นแหละจะเป็นจุดซื้อของเราเออก็คือเป็นจุดที่มัน break break ใหญ่เนี่ยเบรกราคาที่มันต้านใหญ่ตรงนี้นะครับ สิบสามจุดสองหก เนี่ยเบรกไปปึ้ง ตรงนี้นะครับ วันนี้ก็จะเป็นวันที่เป็นจุดซื้อนะครับ จุดซื้อ เห็นไหมพอซื้อไปปุ๊บก็ได้สัก หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ มั้งถ้าจำไม่ผิด ตรงนี้ก็ ประมาณ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าขึ้นไป ต้องบอกก่อนว่าการเกิดรูปแบบ Cup and handle เนี่ย คือมันไม่ใช่ว่า อืม มันไม่ใช่ว่าเกิดรูปแบบแบบนี้แล้ว แล้วมันจะขึ้นแน่ๆ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือมันมีโอกาสที่ โอเค มันเกิดแบบ perfect เลยอะคือทำ cup ปุ๊บ แล้วก็ handle แบบสวยๆ แล้วก็ขึ้นไปได้ พอมันขึ้นไปได้สักพักหนึ่งเนี่ย มันขึ้นอยู่กับตลาดด้วยนะครับ บางทีตลาดมันก็ดูทีท่าไม่ดีหรือว่ามีแรงขายเข้ามาเยอะเกินไปนะครับ ก็ทำให้รูปแบบนั้นเนี่ยมันเสียสมดุลไปได้ ก็อาจจะ คือ เราจะต้องมีแผนการรองรับตลอดเวลาเนาะว่าเออถ้าเกิดเราซื้อแล้วแล้วมันแล้วมันผิดพลาดเนี่ย เราจะต้องทำยังไงนะครับอ่ะอย่างอันนี้ก็เหมือนกัน เห็นไหม เห็นชัดเลยว่าเป็นรูปแบบ cup เนาะตรงนี้ แล้วก็ handle ข้างๆตรงนี้ เรามาดู criteria แรกกัน criteria แรกเนี่ย วัดจากตรงนี้แล้วกัน ก็ ห้าสิบสอง บาร์นะครับ ห้าสิบสอง บาร์อยู่ที่ประมาณ สิบ week ก็ถือว่าผ่านนะครับ และตรง handle นี้ อยู่ที่ประมาณ ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างบีบตัวสวยเลยแหละ ตรง volume ตรงนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ตรงนี้ก็ออกจะ ใหญ่นิดนึง แต่ว่าโอเคนะครับ ถือว่าใช้ได้ เนี่ยแล้วจุดซื้อของเราก็คือช่วงราคานี้ก็คือวันนี้นะครับ ที่มี volume การซื้อเข้ามาสูงมากๆเห็นไหม volume การซื้อเข้ามา สาม วันแบบสูงมาก จุดซื้อของเราคือวันนี้ที่มันเบรกราคาขึ้นไปเนี่ย อันนี้ก็อันนี้เป็นตัวอย่างที่เป็นรูปแบบ cup and handle เหมือนกันนะครับ แต่ว่าออกจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ถ้าดูชัดๆเนี่ย ก็คือรูปแบบ cup ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ handle ตรงนี้ แต่ handle ตรงนี้นะครับ จากตอนที่มันแคบแคบแคบลงมาเรื่อยๆเนี่ย อยู่ๆมันเริ่มมี volume ขายเข้ามาเยอะ แล้วมันทิ้งแรงใช่ไหม แล้วก็กว้างขึ้น แล้วก็พยายามที่จะขึ้นไป มันขึ้นไปได้จริงนะครับ แต่ว่าพอมันขึ้นไปเนี่ย แล้วมันก็ทิ้งลงมา ทิ้งลงมาแล้วก็ขึ้นไปใหม่ อย่างเงี้ยถือว่าเป็น cup and handle ที่ อาจจะไม่ค่อยสวยมากนักนะครับ ผมก็ ไม่ค่อยที่จะซื้อ ในรูปแบบแบบนี้สักเท่าไหร่ เออ เพราะว่ามันมีความแบบหลวมอ่ะ คือมันไม่ได้มีความทำฐานที่แน่น พอฐานมันไม่แน่น โอกาสที่มันจะขึ้นไปได้แรง มันก็เป็นไปได้ยากกว่านะครับ ประมาณนี้ อันนี้ก็คือตัวอย่างที่เป็น cup and handle ที่ผมไม่ค่อยแนะนำนะครับ เพราะมันแคบแคบอยู่ดีๆ แล้วมันก็เริ่มกว้างขึ้นมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยถือว่าไม่สวยนะครับ ทางที่สวยคือมันต้องกว้างแล้วก็ค่อยๆเข้าไปแคบลงนะครับ หรืออย่างนี้นะครับ อันนี้นี่ก็เป็น cup and handle เหมือนกัน เห็นไหมอันนี้ไม่ต้องวัดเลยว่ากี่เดือน นานเลยแหละ เสร็จแล้วก็ทำ cup ตรงนี้ ตอนแรกก็ มานี้ปุ๊บ เสร็จแล้วก็ ลงมาประมาณเกือบเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถือว่าค่อนข้างใช้ได้ แล้ว volume การซื้อขายตรงนี้น้อยมากๆ เห็นไหม มันน้อยกว่า average แบบชัดเจนเลย แล้วก็มี volume การซื้อเข้ามาแบบอย่างรุนแรงนะครับ ตรงนี้ ก็ปึ้งมัน explode ขึ้นมารุนแรงมากครับ จุดซื้อของเรานะครับ ถ้าเกิดจะซื้อจริงๆเนี่ย มันสามารถซื้อได้ที่ราคาตรงนี้ครับ ก็คือแนวต้านใหญ่ตรงนี้ สิบแปดจุดเจ็ดหก เนี่ย ก็ซื้อได้นะครับ แต่ว่ามีโอกาสเสี่ยงนิดนึง แต่แต่ว่าค่อนข้างโอเคนะครับ อ่ะ ซื้อตรงนี้ก็ สามารถคัดได้ที่ประมาณ เกือบเกือบ เจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ คัดได้ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ใช้ได้อยู่ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นวิธีการดู Cup and Handle แบบง่ายๆนะครับ ทิปที่ผมใช้ในการดูรูปแบบมาตลอดนะครับ ก็คือเน้นที่ดู volume นะครับ ดูระยะเวลาในการทำฐาน แล้วก็ดูความกว้างของ stage นั้นนะว่าเอ้ยมันสวิงกว้างมากแค่ไหนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะ แล้วก็เพิ่งจะเริ่ม ดูกราฟมาใหม่ๆเลยอะแบบไม่รู้ว่าจะต้องดูยังไงบ้างนะครับ อันนี้ก็ผมว่าเป็นประโยชน์พอสมควรเลยแหละ ถ้าเกิดใครอยากให้ทำรูปแบบไหนอีกนะครับ ก็สามารถมาคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอได้เลยนะครับ